ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB ทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวในส่วนของอ่าเจ้าตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ ที่มีท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับในส่วนของ อาการเลือกอินเวอร์เตอร์นะครับ เช่นที่ผมใช้งานอยู่นะก็จะเป็นเจ้าตัว Pure Sine Wave Inverter Low Frequency นะครับ นั่นก็คือจะเป็นแบบหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับ ที่ผมใช้งานอยู่ ทีนี้นะครับ <coughs> ในส่วนของอาการเลือกซื้อนะครับว่าเราควรจะซื้อนะครับ อินเวอร์เตอร์ ยังไงนะครับยังไงมีหลักการยังไงนะโดยส่วนตัวแล้วผมซื้ออินเวอร์เตอร์เนี่ยในช่วงแรกนะครับที่ใช้งานระบบโซลาร์เซลล์ นะ ก็จะเลือกระบบแรงดันก่อนนะครับว่า เราจะใช้กับระบบแรงดันเท่าไหร่นะซึ่งที่ผมใช้งานอยู่จะเป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับซึ่งใช้งานร่วมกับเจ้าตัว ลิเธียมนะครับลิเธียมฟอสเฟต นะครับแต่จริงๆในตอนแรกที่ใช้นะจะเป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับที่ผมใช้งานอยู่ นะหลังๆมานะครับก็หันมาใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับเนื่องจากว่าการใช้งานเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะ ใช้งานดึงกระแสไปใช้งานนะครับดึงพลังงานไปใช้งานเนี่ย ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่าการใช้งานแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับแล้วก็การจ่ายกระแสนะก็ จ่ายได้เพียงพอนะครับกับการใช้งานนะซึ่งส่วนใหญ่โหลดที่ผมใช้งานเนี่ยนะก็จะมีตู้เย็นเป็นหลัก นะครับมีตู้เย็นมีเครื่องซักผ้านะครับ นะ ที่ที่ใช้งานอยู่หลักๆแล้วก็จะเป็นในส่วนของอ่าระบบแสงสว่างนะครับระบบแสงสว่างที่ผมใช้งานอยู่ นะทีนี้นะครับแต่ระบบแสงสว่างเนี่ยไม่ได้ใช้เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ทีนี้ในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับในช่วงแรกที่ใช้งานอินเวอร์เตอร์แบบ switching นะครับผมใช้งานแบบ switching ก่อนนะครับซึ่งได้จากร้านอมร อิเล็กทรอนิกส์มาจะเป็นถ้าใครติดตามช่อง SEMI LAB มาก็จะเป็นตัวออกสีฟ้าๆ นะครับตัวนั้นราคาก็น่าจะอยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย นะครับซึ่ง Pure Sine Wave ในช่วงนั้นราคาสูงนะครับราคาสูง นะพอสมควรในการซื้อมาใช้งานเป็น หนึ่งพัน วัตต์นะครับ peak peak สองพัน วัตต์นะครับนะก็ใช้งาน มาได้ในช่วงระยะ เวลานานเลยนะครับนานพอสมควรนะครับก็ถือว่าทนนะครับตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยพันวัตต์นะครับแต่ถ้าจะไปเทียบกับปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงนะครับนะเป็นราคาที่สูงนะครับ ทีนี้นะครับใช้งานมาเรื่อยๆนะแต่จะมีปัญหาในช่วงระยะเวลาในการที่จะรันเจ้าตัว เวลาตู้เย็นมันสตาร์ทมันเริ่มทำงานเนี่ยมันจะดึงกระแสโหดมากนะครับขึ้นไป สอง สองถึงสามเท่าตัวของ ของ กระแสปกตินะครับเช่นปกติมันดึงที่อันนี้สมมุตินะครับมันดึงที่สิบแอมป์นะครับมันดึงที่สิบแอมป์ เวลาเขาสตาร์ทเนี่ยนะครับมอเตอร์สตาร์ท อ่ามันจะดึงไปเป็นสองเท่าคือดึงขึ้นไปที่ยี่สิบแอมป์อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งทำให้การจ่ายกระแสของแบตเตอรี่เนี่ยมัน มันมันสามารถจ่ายได้นะครับมันสามารถจ่ายได้นะแต่ว่า เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับนะจะติดปัญหาในในเรื่องของกำลัง peak นะครับนะถ้าเป็นแบบ switching นะครับแต่ถ้าเป็น แบบที่ผมเปลี่ยนมาใช้ในตอนนี้นะครับก็คือเป็นแบบหม้อแปลงเทอรอยด์ นะครับนะหรือเป็นแบบ low frequency แบบความถี่ต่ำนั่นเองตัวนี้ไม่ใช่ switching นะครับ นะข้างในเป็นหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับ ซึ่งขนาดก็ถือว่าใหญ่โตนะครับ ตัวนี้ กำลังวัตต์อยู่ที่ ให้ดูสเปคก่อนนะครับ สามกิโลวัตต์หรือ สามพัน วัตต์นั่นเอง นะครับนะส่วน Peak Power นะอันนี้ตามสเปคก็คือเก้ากิโลวัตต์นะเป็นสามเท่านั่นเองนะแต่ถ้าเป็น Switching นะครับอ่ามันจะ peak ได้แค่ อ่าเท่าตัวนะครับนะสองเท่านั่นเองนะครับซึ่งอ่าเวลาใช้งานนะครับเวลาใช้งานอาจ อาจจะต้อง คำนึงถึงในส่วนของอ่ากระแส และก็กำลังวัตต์ peak ในส่วนของการใช้งานกับโหลดประเภทมอเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าตู้เย็นหรือปั๊มน้ำนะครับท่านไหนที่ใช้โหลดประเภทนี้อยู่นะก็แนะนำเป็นใช้งานอินเวอร์เตอร์แบบ pure sine wave นะครับ หลักๆใช้กับมอเตอร์นี่ต้องเป็น pure sine wave อยู่แล้วถึงจะไม่มีปัญหานะครับนะแล้วก็เป็นแบบ low frequency นะที่ไม่ใช่แบบ switching นะครับตอนนี้ฟ้าฝนก็กำลังตกอยู่นะครับอาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้องไปด้วยนะครับนะเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับ นะอากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับช่วงนี้ มาดูที่อินเวอร์เตอร์ต่อนะครับ การใช้งานนะครับหนึ่งดูระบบแรงดันนะครับว่าเราใช้ระบบแรงดันกี่โวลต์นะมีสิบสองมียี่สิบสี่มีสี่สิบแปด นะครับสามสิบหกไม่ค่อยเจอนะครับสามสิบหกไม่ค่อยเจอนะจะเป็นสิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปดเลยนะครับนะอ่ะทีนี้นะครับสำหรับ การใช้งานนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเป็นโหลดประเภทมอเตอร์นะควรใช้แบบ Pure Sine Wave Inverter นะและถ้าท่านไหนนะครับต้องการกำลังสำรอง นะครับหรือ peak นะ peak power กำลัง วัตต์ peak เนี่ยเยอะๆหน่อยนะครับเป็น สามเท่านะครับของของกำลังวัตต์ของเขาเนี่ย นะครับนะอย่างเช่นตัวที่ผมใช้นะครับจะเป็นของ ช้างสโตร์นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เท่าที่ผมใช้งานมานะจะแตกต่างจากอินเวอร์เตอร์ประเภท switching มากนะครับ ที่เป็นแบบหม้อแปลงนะก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ให้เลือกใช้มีหลากหลายยี่ห้อมาก นะครับ แต่ว่าเผอิญว่าผมเลือกตัวนี้มาทดสอบใช้งานนะครับ ก็ถือว่า ประทับใจนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์แบบ low frequency หรือแบบหม้อแปลงนะครับ แล้วก็เป็นแบบ pure sine wave ด้วยนะครับ แต่หากท่านไหนใช้งานกับโหลดนะครับที่ไม่ใช่ ประเภทมอเตอร์นะครับนะท่านอาจจะใช้แบบ switching ก็ได้นะครับ โหลด ประเภทที่ให้ความร้อนอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านใช้ แบบ switching ก็ได้นะครับ หรือจะใช้แบบหม้อแปลงเหมือนที่ผมใช้ ก็ก็ได้เช่นกันนะครับ พวกนี้เหมาะกับโหลดประเภทกระชากนะครับ หากท่านไหนสงสัยว่าเอ๊ะมันเหมาะกับโหลดประเภทไหนนะครับนะส่วนในส่วนของการชาร์จนะครับนะก็จะเป็น เอ็ม พี พี ที แล้วนะครับ ตอนนี้นะ ขณะนี้ก็แรงดันเหลือตอนนี้ก็ สิบสาม โวลต์นะครับนะในช่วงกลางคืนผมจะไม่ได้รันเจ้าตัว อินเวอร์เตอร์นะครับนะเพราะว่า หาก วันนี้ฝนตกด้วยนะครับ ก็เลยงดนะครับนะเนื่องจากว่าหากมีเหตุ ไฟการไฟฟ้าขัดข้องนะครับ อาจจะได้ใช้พลังงานสำรองในส่วนนี้ นั่นก็คือข้อดีของระบบโซลาร์เซลล์อีก อีกอย่างหนึ่งอีกประการท่านไหนที่ ใช้งานระบบโซลาร์เซลล์อยู่นะก็น่าจะ เห็นประโยชน์เห็นคุณค่าในส่วนนี้นะครับ บ้านหลังอื่น ร้านอื่นนะครับนะ ไฟฟ้าดับหมดอย่างเงี้ยเราก็มีพลังงานสำรองในส่วนนี้เอามาใช้งานนะครับ เอามาใช้งานนะ ก็จะเป็นข้อดีของระบบโซลาร์เซลล์นะครับนะสำหรับท่านไหนที่มีข้อสงสัยนะครับ อาจจะ คอมเมนต์สอบถามไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะครับนะหาก ผมมีคำตอบให้แล้วนะครับ หรือทำการทดสอบทดลองแล้วนะครับ ก็จะมา คอมเมนต์ตอบคำถามให้นะครับ